ครับสวัสดีครับ <clears throat> วันนี้ผมบารุณพันธ์นะครับ วันนี้ผมก็จะมาแกะกล่องสุ่มอ่าเป็นกล่องสุ่มที่แปลกๆอีกหนึ่งกล่องนะครับ นั่นก็คือกล่องนี้เลยนะครับเพื่อนๆ นี่ ของแบรนด์ฮาโนะ ไม่ใช่ฮาโนะฮาแฮน H A N D นะ Digi Digi Digitising Digitising Hand in Hand อะไรเนี่ย ของญี่ปุ่นหรือเปล่านะ แต่ภาษาญี่ปุ่นนะเพื่อนๆนี่มีทั้งหมด กี่ตัวเนี่ยห้าตัว วันนี้เดี๋ยวลองมาดูว่ากล่องเนี้ย มีอะไรอยู่ จะได้ตัวไหนหนึ่งสองสามสี่ห้านะเพื่อนๆว่าแล้วก็ไปดูกันเลยอ่ะครับมาครับเพื่อนๆครับ มาแกะกันเลยนะครับ Digitising Hand in Hand อ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้นะ เดี๋ยวเรามาดูว่าในนี้จะได้อะไรนะเพื่อนๆปึ๊บแกะแล้ว แกะแล้ว มีถุงฟอยล์อีกชั้นหนึ่งนะ ว้าวอุ้ยอันนี้อะไร อันนี้ไม่ใช่นะ อันนี้เป็นกันชื้นนะเพื่อนๆ กันชื้นอันนี้กันชื้น โอเคเอาไว้นี่ ดูนี่จะได้ตัวไหนอ่านี่ได้ตัวไหนเนี่ย ผมแกะเลยแล้วกันนะ จะได้ตัวไหนเพื่อนๆคิดว่าได้ตัวไหน เพื่อนๆคิดว่าได้ตัวไหน ว้าวอุ้ยน่ารักอ่ะ อ๋อ นี่ ได้ตัวนี้ เหมือนออกกำลังเล่นอะไรนะ เรือใบเล่นเซิร์ฟเล่นเรือใบอยู่นี่ ได้ตัวนี้นะเพื่อนๆเนี่ยให้เพื่อนๆดูก่อน นี่ได้ตัวนี้นะ อืม น่ารักนะ อืมสวยสวยน่ารักนี่ งานดีนะงานดีงานดี อันนี้น่าจะเป็นภาษาญี่ปุ่นนะตรงนี้ ถอดอะไรได้ไหมในเกมนี้น่าจะถอดไม่ได้นะ เออ ตัวละครน่ารักหัวโตน่ารักเลยเพื่อนๆอืมใครชอบแบบนี้เนี่ย ไปหามา นี่ไป ไปตามกันได้นะเพื่อนๆนี่น่ารักนะ ชอบไหมเนี่ย ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าอ่านว่าอะไรนะผมอ่านไม่ออกนะ จะได้ตัวนี้มานี่ ใช้กล้องส่อง ส่องทางไกลนี่ดูแล้วก็เล่นเรือใบอยู่นะเพื่อนๆนี่น่ารักเอาไปตั้งโชว์ได้ฟูใครเจอก็ไปหาซื้อกันได้นะ ราคาไม่แรงมากนะไม่ถึงอ่ะไม่ถึง ไม่เกินสองร้อยอ่ะไม่เกินสองร้อยอ่ะบางร้านอาจจะอ่ามีสองร้อยนิดๆนะเพื่อนๆอันนี้ไม่เกินสองร้อยนะอืมเป็นไงคลิปนี้ก็เอามาแกะให้เพื่อนๆดูนะมันมันถอดอ่ะมันถอดไม่ได้นะอ่ายังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องลูน่าพังค์ด้วยนะครับสวัสดีนะครับคลิปหน้าเจอกันครับ
Lunarpunk. Night moonwalk feels so alive. Lights blur as we jump. Heartbeats sink in rhythm. Eyes locked in the prism.